นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลายๆคนคงเบื่อและไม่ชอบกับสีรถที่มากับรถด้วยความจำเป็นและเหตุผลนานาประการ จึงทำให้ต้องซื้อรถสีนั้นสีนี้มา และหลายๆคนก็คงคิดอยากจะเปลี่ยนสีรถจากสีเดิมเป็นสีอื่น แต่เบื่อกับการที่ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีรถที่ขนส่งจังหวัด เพราะคิดว่าอาจจะต้องยุ่งยากกับการเตรียมเอกสาร ต้องบอกตามตรงเลยว่าในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลย และมีขั้นตอนที่ต้องทำไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้ เราก็มีขั้นตอนการเตรียมเอกสารสำหรับการแจ้งเปลี่ยนสีรถ และขั้นตอนการดำเนินการมาฝากเพื่อนๆกันครับ ขั้นตอนแรกเตรียมเอกสารและหลักฐานให้เรียบร้อย คือ 1. ภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน 2. ใบคู่มือจดทะเบียนรถ 3. หลักฐานการเปลี่ยนสีรถ เช่น ใบเสร็จรับเงินค่าจ้างทำสี และขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ คือ 1. ยื่นคำขอพร้อมหลักฐาน เพื่อขอนำรถเข้ารับการตรวจสอบ 2. ยื่นตรวจสอบคำขอพร้อมหลักฐานและผลผ่านการตรวจสอบ 3. ชำระค่าธรรมเนียม และ 4. รอรับเอกสารคืน โดยในปัจจุบันนี้ รถยนต์ส่วนมากมักจะนิยมการติดลายแคปราสีดำที่ฝากระโปรงรถ และตัวรถอาจจะเป็นอีกสีหนึ่ง ในกรณีนี้ก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีรถเช่นกัน เพราะตามกฎหมายได้แจ้งไว้ดังนี้ รถที่จดทะเบียนแล้วหากมีการเปลี่ยนแปลงสีให้ผิดไปจากที่จดทะเบียนไว้ เจ้าของรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่เปลี่ยนแปลง ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ตามพรบรถยนต์ปีพุทธศักราช 2522 มาตรา 13 และมาตรา 60 เห็นไหมครับเพื่อนๆ ในการแจ้งเปลี่ยนสีรถนั้นไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด ใครที่คิดจะกำลังเปลี่ยนสีรถอยู่ ก็ปฏิบัติตามนี้ได้เลย